เอ้า อุ้ยมาแล้วครับผมตัวแรกเลย เออ ตัวแรกเลยครับผมนั่น นางกูจู ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมนะครับผม สำหรับมื้อนี้พาทุกท่านออกมาใส่บ่วงครับผม หาหนูไปอ้อม ไปขัวกันครับผม ฤดูกาลนี้ก็ อาจจะเป็นมีแต่ใส่หนูนะครับเนาะช่วงนี้เนาะ ใส่เบ็ดก็อาจจะห่างออกแล้วเพราะว่า หมายใส่กับบ่มีเนาะครับเด้อเหยื่อมันก็ หาบ่ได้แล้วเนาะเฮาก็ หาหนูกันนะครับผมช่วงนี้ นี่แหละครับไม้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละนี่ ขี่รถออกมาก็บ่ไกลปานใดครับ เป็นไม้เก่าที่เฮามา อี พี ก่อนๆน่ะเนาะ มื้อนี้ผมสิออกมาซ้ำไม้นะครับเด้อ สำหรับบ่วงผมก็เป็นบ่วงดีคือเก่าครับบ่วงยางเนาะ เห็นมาสองชุดครับมีชุดแรกกับนี่ชุดที่สองประมาณ สิบกว่าหลังครับ นี่ผมเอายางมื้อนี้ผมลองเปลี่ยนสูตรใหม่เบิ่งเนาะ สูตรแบบใดว่าติ ก็คือบ่วงผมนี่ ผมใส่ยาง ยางมัดของนี่เนาะครับเนาะเฮ็ด ที่นี่ความคิดของผมคิดว่า มันมีกลิ่นครับ ยางนี่มันมีกลิ่นของขิวของเอียงบัดนี้ ผมก็เลยเอาแช่น้ำครับผม เบิ่งว่ากลิ่นยางนี่มันสิหายบ่ เออ มันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้หนูกัดยางเฮาก็ได้ครับผม เออ เดี๋ยวมาลองเบิ่งนำกันล่ะครับมื้อนี้ล่ะ สิรู้ผลบ่สิเป็นจั่งใด เออเอาแช่น้ำแล้วกลิ่นยางสิหายแล้ว หนูยังสิกัดยางอยู่อีกบ่ก็ลองเบิ่งนำกันมื้อนี้นะครับเนาะ ไปครับผม ใส่บ่วงนำกันครับบัดนี้มันสิมืดสิค่ำ นี่ก็ห้าโมงกว่าแล้วครับบ่วงห้าสิบกว่าหลังครับมื้อนี้ไป เวลาบ่หลายครับเวลาน้อย เลิกงานมาก็หกโมงห้าโมงกว่าล่ะ หน้าหนาวนี่ค่ำไวครับ ผมจะพยายามบ่ให้มือไปถือทางหนูครับ เรียบร้อยครับผม ขอดหญ้าไว้จักหน่อย บางคนเพิ่นว่าไต่ไฟใส่ยามมื้อคืนเห็นดีกว่าครับ ลองเบิ่งกัน ไต่ไฟใส่ยามมื้อคืนคือเพิ่นว่ากันครับ อืม เนาะ เดี๋ยวผมไล่ใส่บ่วงไปก่อนกันแล้วกันนะครับเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันตอนยามประมาณ ทุ่มกว่าๆสองทุ่มเนาะ ผมสิย่างไล่ใส่ไปน้ำขางหมองป้าเขาเหลืองๆนี่ละ สิย่างกลับไปทางนี้น้ำครับผมไป สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมครับผม สวัสดีเสาร์วันที่แปดครับ เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเด้อ ขณะนี้ผมอยู่ไม้บ้าน ขมิ้นครับผม บ้านขมิ้นตำบลดินดำ อำเภอจังหารจังหวัดเลยครับผมพาทุกท่านออกมาเลาะยามบ่วงหนูเนาะ ใส่บ่วงหนูไว้เมื่อวานนี้ครับช่วงค่ำๆ สิหมานหรือบ่หมานครับผมเดี๋ยวกลับไป ลุ้นไปชมน้ำกันเลยเนาะ เป็นจังได ถ้าบ่หมานก็ถือว่ามารับชมบรรยากาศไปน้ำกันนะครับเด้อ นี่ ไม้ก็ เป็นไม้บ่ไกลบ้านนะครับผมอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะเคยมาใส่ไปแล้ว รอบแรกก็ รอบนั้นก็ได้ไปสองตัว ราคาไปหลายครับรอบนั้น สี่หาหลังพุ่นละ ผมก็เลยกลับมาแก้มือใหม่ กลับมารอบนี้นี่โอ้เห็น ร่องรอยของการ ของคนมาใส่ก็หลายอยู่ครับ อืมแค่ผ่านไปบ่กี่มือนึงเนาะ อ้าวก็บ่เป็นหยังครับผมนี่ล่ะ เป็นพื้นที่ธรรมชาติครับผม ต่างคนก็ต่างหาอยู่หากินเนาะ ไป ไปลุ้นเบิ่งนำกันก่อนครับผมสิเป็นจั่งใดสิหมานหรือบ่หมาน พอได้อยู่ไปกินบ่ อันนี้ไปออม เอ้า อุ้ยมาแล้วครับผมตัวแรกเลย เออ ตัวแรกเลยครับผมนั่น นางกูจู โดนแล้ว ที่ผมเอาเอ้าบ่คันได้ตายเด้อครับเด้อ ผมเอายาง ไปแช่น้ำครับเทิงยางเทิงบ่วงเนาะ แช่น้ำ มื้อนึงเลยมื้อวานนี่ล่ะ อืมนั่น ไป เบิ่งกันต่อครับผมหมานมาแล้วหมานมาแล้ว นะ ทางให้ลูกให้หลานไปอยู่ไปกิน บรรยากาศเช้านี้ก็โอ้ เย็นจ้อยจ้อยเลยครับผมน้ำหมอกลงหลาย อันนี้ก็ยังนิ่งอยู่ ผมบ่ทันได้เก็บออกเด้อครับเด้อ ใส่ไว้ก่อนอยู่ ตื่นพุ่นละคิดว่าจั่งสิได้ กู้ออกเนาะ ใส่อีกจักมื้อหนึ่งก่อน นี่ มาแล้ว ตื่มกันอีกเด้อเด้อ ผมก็ใส่วนกันอยู่จั่งซี้ล่ะครับผมหน้าให้เดียวนี่ล่ะ <laughs> หน้าให้เดียวสองให้ ไป ลุ้นกันยาวๆเลยเนาะครับเนาะ ใส่บ่วงห้าสิบหลังนี่ล่ะคันผมจำบ่ผิด ทั้งบ่วงเก่าบ่วงใหม่ <laughs> ห้อยคนใส่กับคนก็ หมายไว้เต็มอยู่ คุยหนู มันก็ใส่ไว้ห่างๆกันนะครับ มันได้ใส่ที่กันปานใด แต้มมีตัวตื้มกันอีกบ่ น้องนี่ก็ยังเงียบอยู่ น้องด้านหน้าคือเป็นบ่วงล่มๆเนาะ หนูหนู น้องนี่คือเป็นบ่วงล่มๆเนาะ หนูบ่มีหยัง <laughs> ของใส่ล่มโอ้ย ดีใจเบิด มันแม่นเพิ่นเอาไปกินเบิดแล้วบ่ ขึ้นกับบรรยากาศก็ดีอยู่เด้อครับผมบ่ บ่ล่มบ่หยังเนาะ ถึงตอนนี้ก็ยังเงียบเงียบนิ่งนิ่งอยู่ บรรยากาศยังเงียบนิ่งเลย จังนิ่งแท้ เงียบกริบ เงียบอยู่ครับผม ยามบ่วงก็ ผ่านมาหลายแล้วล่ะเครื่องข้างเลย นี่วีแววเลย โอ้ หลังนี้ลั่นครับ หลังนี้ลั่นอยู่ แต่ว่าบ่อยู่ให้ แล้วผมใส่วิ่งแล้วกัน หนูหน่อย แล่นเหยียบบ่วงดีด หลังนี้ว่ามันสิเอาแล้ว บ่ได้ บ่มาเลย หมดแล้วครับเบิดแล้ว ได้มาตัวนึงครับผมนี่ละได้อยู่หม่องหัวมุมนี่ละ เนาะก็ถือว่า แต่ยังดีเนาะที่ได้มาตัวนึงอยู่โอ้หนูเทา อืมใครก็บ่ได้หยังอยู่ครับ อย่างหน่อยๆก็ได้ไปอ้อมอยู่ดอก เกือบเหี่ยว <laughs> อืม ได้มาตัวนึง ไปสอบไว้ หนูผู หนูซ้ำนี่แหละครับกำลังออมแซ่บ อืมกำลังขัวแซ่บเพราะว่า มันมันซ้ำนี่ อ่อนๆตัวใหญ่หลายก็ กระดูกก็แข็งเนาะ นี่แหละการหาอยู่หากินก็เป็นจั่งซี้แหละครับผม ปีนี้อาจจะ บ่คันได้หนูอาจจะบ่คันได้ วิ่งผ่านครับเพราะว่าคุณบ่ทันเกี่ยวข้าวเนาะ เดี๋ยวรออีกจักหน่อยครับเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกแล้วเบิดเนี่ย ผมคิดว่ามันสิได้ ใส่ม่วนกว่านี้ มันก็สิได้ย่างไปเลยบัดนี้หนูก็สิ ตอนนี้หนูนี่แล่นมั่วอยู่ครับผม แล่นไปทั่วอยู่ มีปลาเขามันก็บูไปทั่วเนาะ จังน้อยเกี่ยวข้าวออกแล้วไปบ่ได้ก็สิ มีแต่แลนน้ำขางกันแท้ล่ะครับผม อ่า ได้ตัวก็ถือว่าดีแล้วเนาะครับเนาะ เอา สำหรับเช้านี้ก็สิขออำลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม อ่า ขอฝากทุกท่านไว้ซ้ำนี้ก่อน จังไดก็ขอฝากเล็กน้อยครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ผมจะมีกำลังใจหาคลิปมาลงให้ทุกท่านชมต่อไปเรื่อยๆครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ ขออำลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ไปครับผมสวัสดีครับ